พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเป็นตำรวจสนามบินหนึ่งวันนะครับให
เย้
้
เปี้ยงเปี้ยงปังปังปุ้งปุ้งปรุบปรุบ
ก็เรานะผมก็จะมีหน้าที่ตรวจสอบคนในสนามบินนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีคนร้ายเข้ามาในสนามบินนะเราต้องปกป้องผู้คนในสนามบินนะเอาล่ะตอนแรกคือเขาให้เราเลือกตัวนะทุกคนครับนี่เลยผู้ชายกับผู้หญิงนะแล้วก็มีซ้ายขวาตรงนี้คืออะไรอ้อสีผิว
โอ้โห
อ๋อนี่คือสีผิวก็จะเข้มขึ้นนะครับผม อ่าประมาณนี้
ว้าย
<laughs>
โอ้โหสีเขียวแบบนี้เลยแหละ
ตำรวจบ้านฉันหรือเปล่านี่
แหว่โอเคงั้นเราจะเลือกสีที่เป็นปกติที่สุดแล้วกันนะก็คือสีนี้โอเคครับ
โอเค ไปลุย
อ่าเลือกเลยเจ้ากบ
นี่ เลือกผู้ชายคนนี้เลยแล้วก็กดนี่ไปอ่าเรียบร้อยเอาล่ะคนแรกมาแล้วเขาบอกว่าฉันชื่อทิมครูซและนี่คือพาสปอร์ตของเขาดูชื่อสิเฮ้ยทำไมไม่ทิมครูซเลยดูชื่อมันไม่เหมือนกันเห็นไหมนี่
อะ หน้าตาก็เหมือนกันแต่ทำไมชื่อไม่เหมือนกันเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้แฝงตัวมาหรือเปล่านี่โอเคขีดตรงนี้เลยทุกคนครับนี่ไม่ถูกต้องขีดไปเลยแล้วก็กดจับตรงนี้เลยครับผมโอเคไปเ
ว้าย
อ้าว
ตำรวจนี่หน้าตาน่ากลัวกว่าโจรอีกนี่และคนนี้ทุกคนครับชื่อว่าแจ็คสันมอร์ใช่ไหมนี่โอเคนี่ชื่อเหมือนกันนะผ่านไปได้ อ่า
เออ
เอ้ยโอเคเขาบอกว่าฉันชื่อแมรี่จอห์นสันโอ้โหคนที่ชื่อก็ไม่เหมือนกันโอเคขีดเลยตรงนี้อ่าหน้าตาก็แบบเออเหมือนกันอยู่แต่ขีดไว้อย่าขีดเล่น
เอ๊ะ <chuckles>
ว้าย
เอออย่าขีดเล่นเฉยๆไม่มีอะไรครับโอเคครับจับไปเลย
โอ้โห
นี่ ไป เรียบร้อยนะวันนี้เราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วและนี่ก็มีชุดใหม่มานะทุกคนครับเราจะรับดีไหมถ้ารับคือต้องดูโฆษณานะตรงเนี้ย
อืม
โอ้ยแต่ชุดมันเท่มากเลยนะเว้ย
เออเท่ก็จริงแต่ขี้เกียจดูโฆษณาว่ะ
<chuckles> เฮ้ย
ขอไปซื้อเองได้ไหมฮะที่สำเพ็งไง
ว้าย
โอ้โห
โอเคทุกคนงั้นไม่ดูแล้วกันนะขี้เกียจดูนะไม่ดูไปเสื้อผ้าไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการทำงานนะ โอเคแล้วตรงนี้โอ้เดี๋ยวนี่ดูสิคือนี่คือไม่มีโฆษณานะผมสามารถซื้อได้นะเราจะซื้อเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่ขัดขวางเวลาเราเล่นนะ
โอเค
เอาเลย
และขั้นตอนนี้ก็คืออ๋อมันยังไม่หมดวันใช่ไหมนี่ยังเป็นวันที่หนึ่งอยู่
อย่าบอกนะว่ามันมีสามขั้นตอนนะ
ไม่รู้เมื่อกี้คือเราตรวจพาสปอร์ตนะคะนี่คือตรวจตัวนั่นเองนะเพราะบางคนอาจจะแอบเอาอาวุธปืนและพวกนี้มาก็ได้
เรียกได้ว่าตรวจคุมเข้มกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่โอเคมาตรวจเลยดีกว่ามา กดตรงนี้ ดูซิว่าคนนี้เอาอะไรมาหรือเปล่านะเฮ้ยแป๊บนึงนะ
โอ้โฮ
เฮ้ย
ไอ้ข้างล่างอะเหมือนปืนอยู่นะแต่ไอ้ตรงจักรแล้คือทำไมเหมือนกล้วยเลยวะเนี่ย
<chuckles> ฉันว่านะเจ้ากบเข้าไว้กินยามว่างแน่เลยเว้ย
โอ้เอาไว้ดีๆก็ได้มั้งคุณไอ้นี่
เออ นั่นสิ
อาวุธปืนตรงนี้เก็บมาเลยและตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยไหนดูซิ มันคือกล้วย
อา กล้วย <chuckles> กล้วยจริง
เฮ้ย
ๆ ด้วย
เออมาทำอะไรว่ากล้วยเนี่ยเก็บดีๆไม่เป็นหรือไง
เอา เอาเป็ด <chuckles>
โอ้โหมีเป็ดด้วย
คนนี้คือมีอาวุธต้องห้ามนะก็คือปืนโอเคจับเลยสนามบินเราห้ามเอาอาวุธเข้ามานะครับผมนี่จับไปเลย โอ้โหคนนี้
โอ้โฮ
อ๋อ
อันนี้พวงมาลัยเหรอนี่ร่างกายคนนี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับผม
อืม คนนี้นี่ใสสะอาดดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่งั้นเราก็ให้ผ่านไปเลยโอเคผ่านไปงี้เดินไปเลยครับคนต่อไปผู้หญิงคนนี้ดูซิมีอะไรเอ๊ะ
เออ เออ
เฮ้ย
ตัวก็เล็กแค่นี้แล้วพกอะไรมาเยอะแยะวะนะไหนดูซิตรวจสอบดู
โอ้โฮ
ตรงนี้เลย
เฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้ย
โอ๊ย
เจ้ากบ
อย่าทำแบบนั้นสิเอามือออกโอ้ย
เจ้ากบทะลึ่งตึงตัง
ไม่ได้ห่วงในเกมเราห่วง YouTube จะติดเหลืองเนี่ยแหละ อ่ะตรงนี้
ใจเย็น ๆ นะ
ไอ้มันคืออะไรวะแน่
เออ
ตรวจสอบดูซิไอ้นี่มัน underwear ก็คือกางเกงในใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเอาของใครมา
เออนั่นสิแล้วมันต้องเก็บไว้ในตัวเก็บใส่กระเป๋าก็ได้และนี่คือแท็บเล็ตทุกคนครับไม่มีของอันตรายนะให้ผ่านไปได้โอเคผ่านไปเลย โอ้ดูดิเขาดูแบบโอ้โหโล่งใจอ่ะไม่เอาไปด้วยครับ
อา ไม่เอาไปด้วย
<chuckles> เฮ้ย
ต่อไปก็ต้องทำอะไรครับเนี่ยไอ้นี่คือคนที่เราจับมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่เจ้ากบ
อืม
เคมากดเลยเขาบอกว่าอะไรนี่ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่เพราะคุณมีปืนใช่ไหมเพราะคุณแปลกเอ๊ต้องบอกว่าคุณมีปืนนี่
อะไรเนี่ย <chuckles>
แล้วแปลว่าอะไรต่อ ลองแปลภาษาสิ
ได้เลย โอเค ฉันแปลเสร็จแล้วเจ้ากบ
ว่าไงบ้างมันแปลว่าอะไรไอ้ตรงนี้ก่อนเลยนี่อันแรกเลยเนี่ย
เออ
relax เนี่ย
มันบอกว่าใจเย็น ๆ มันก็แค่ของที่ระลึกน่ะ
อ๋อจะบอกว่าปืนเป็นของที่ระลึกแหละ
อืมฟังขึ้นไหมนี่
เฮ้ย
และที่ต้องให้เราตอบล่ะมีอะไรบ้างแปลว่าอะไรบ้าง
เออ อันแรกก็คือ โอ้ ไม่เป็นไรแล้ว
เอ้ยโอ้โหนี่มันจะง่ายไปไหมนี่อันที่สองแหละ
เฮ้ย เออ
อันที่ สอง ก็คือ มันเกี่ยวข้องและผิดกฎหมาย
เออจริงอันนี้แหละควรตอบที่สุดเพราะมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายถึงจะเป็นของที่ระลึกก็ช่างเถอะ
จับเลยเจ้ากบ
ไปอันนี้เลยเฮ้ยร้องไห้แต่แต่ฉันอะไรนี่น่าจะแปลว่าฉันซื้อมาแพงมากๆประมาณนี้แหละอันแรกคือไม่สนน่ะนายจะต้องเข้าคุกเอออันที่สองก็คือฉันจะจ่ายเงินคืนให้นาย
อืม
ไม่มีทางที่เราจะต้องจ่ายคืนอยู่แล้ว
ใช่แล้วเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องจ่ายคืน
ไปเข้าคุก
นั่นสิ
โอเคนี่เลยเข้าคุกไปเลยไป เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โหนี่จับไปเลยและนี่ก็คือวันที่สองแล้วมาดูซิเอ้ยมีให้อัปเกรดสนามบินด้วยดูซิมันคืออะไร
เฮ้ย
สามารถที่จะอัปเกรดของพวกนี้ได้เหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
ดูตรงนี้ซิอัปเกรดโต๊ะใช่ไหมโอ้ถ้าดูโฆษณาก็จะมีฟรีนะแล้วก็ใช้เงินตรงนี้ได้แต่ตอนนี้คือเราสามารถซื้อได้อย่างเดียวคือนี่เลยของตกแต่งต้นไม้ตรงนี้เจ็ดสิบห้าซื้อดีไหมไม่อยากซื้อนะ
โอ้โฮ
อืม เก็บไว้ก่อนดีกว่าเจ้ากบ
ใช่
ใช่นี่
ฉันว่านายเก็บตังค์
อ้าว
อา
ฉันจะกดดูเฉยๆ
ซื้อก็ได้เจ้ากบ
เออ
โอเคไม่เป็นไรถือว่าซื้อไปเถอะมาดูคนที่ต่อเลยนะฉันชื่อบาบาร่ามิเชลอายุสี่สิบเจ็ดปีบาบาร่ามิเชลอายุสี่สิบเจ็ดปีโอเคนี่ตรงไปเลยผ่านแค่และคนต่อไป อะไรนี่แปลซีเอเลียน
I talk an animal and อะไรเนี่ย The name Betty Hamper I'm thirty-eight
ฉันได้แปลเป็นไทยไม่ใช่อ่าน
ว้าย
อะไรเนี่ย
เออ
ไหนฉันขอลองแปลหน่อยสิ ฉันคุยกับสัตว์และฉันชื่อเบ็ตตี้หรือเปล่า
อ๋อใช้คุยกับ
<chuckles>
<chuckles>
สัตว์ใช่ไหมมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไม่ได้ถามเบ็ตตี้ฮัมเปอร์อายุสามแปดโอเคนี่เลยผ่านไปตรงเป๊ะและคนนี้ล่ะคุณยายฉันชื่อเมียโจนส์เอ้ยเมียโจรเลยแหละ
โอ้ย
เอ้ย
เมียโจร
สงสัยเราคงต้องจับคุณสามีแล้วล่ะเจ้ากบ
นั่นสิ
แม่ อายุสามสิบสองปีเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอ๊
เฮ้ย
โอ้โฮเดี๋ยวๆๆหน้าก็ไม่ใช่แล้วนะจะเกิบ
ในพาสปอร์ตนี่คือหกสิบแล้วนะคุณยายมั่วเนี่ยนี่เซ็นเลยตรงนี้ชื่อตรงแต่ว่าอายุไม่ตรงอย่ามาโกงอายุนี่จับไปเลย
อืม
โอเคฉันชื่อสตีเฟนสกอตอายุยี่สิบสี่ตรงเป๊ะผ่านเลยคนนี้และนี่คือคนแรกนะมาจากไหนไม่รู้โอเคสแกนดูซิเฮ้ย
แต่ดู โอ้โฮ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเข้ามาให้เรากด Send Security กดส่งเลยโอ้ต้องดูโฆษณาใช่ไหมนี่ไอ้ทุกคนดูสิโอ้โหเป็นการบังคับดูโฆษณาชัดๆเลยเขาบอกว่าฉันต้องการเงินหนึ่งล้านนะแล้วก็ตั๋วไปเม็กซิโก
เราควรที่จะอะไรดีเนี่ย
เม็กซิโกเหรอหรือว่าจะเป็นฉันตามตามที่นายร้องขอไม่ได้หรอกประมาณเนี้ย
ก็ต้องทำตามที่นายร้องขอไม่ได้สิ
เออเอาเลยไป
ใช่
ทำไมล่ะฮะเร็วๆสิเราลองกล่อมโจรซิเนี่ยร่างก็คือปล่อยพวกเขาไปนะฉันจะปล่อยให้นายเป็นอิสระประมาณนี้โอเคลองกดดูซิ อ่าจะปล่อยไปมีระหว่างให้ใช้ปืนยิงหรือจะเป็นจับนะ
วินาทีนี้ฉันว่าต้องใช้ปืนแล้วล่ะเจ้ากบ
ใช่
เฮ้ยไอยิงไม่เท่าไหร่ต้องดูโฆษณาเนี่ยแหละ เอาล่ะทุกคนใช้ปืนเลยนี่เล็งใช่ไหมเล็งให้โดนหัว
โอ้โฮ
นี่ยิงไปช็อ
ใช้
เออเฮ้
ตแต่เดียวแต่เดียว
ย
เฮ้ย
เรียบร้อยทุกคนไม่ต้องกลัวนะสถานการณ์ปกติแล้วโอ้แต่คนนี้ไม่ปกติเลยพกอะไรมาวะเนี่ย
เอออะไรวะน่ะเตรียมตัวเลย
รูปทรงอย่างกับนกเลย มันคืออะไรกันเนี่ย
มาเรามาดูซิว่าเขาพกอะไรมานะค้นตรงนี้
เฮ
เฮ้ย
โอ้ย
้ย
ค้างคาวเลยดิเอ้ยเดี๋ยวงูอ่ะนี่
ค้างคาว
ไอ้นี่พกสัตว์อันตรายมาเลยอ่ะนี่ไง
เออนั่นดิ
นั่นสิ
ประเด็นคือจะพกสัตว์มาเพื่ออะไรสนามบินแล้วห้ามพกสัตว์มานะครับผมโอเคจับเลย โอ้ย
โอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โห
รุมจับเลย
เดี๋ยวเขาแค่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเว้ยใจเย็นๆ
ก็แค่พกสัตว์มาเอง
และคนนี้ก็มีของดูน่าสงสัยนะมาตรวจดูซิมันคืออะไร ตรวจเลย เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ
แท็บเล็ตสินะเนี่ย
โอเคผ่านไปได้เป็นของไม่ผิดกฎหมายนะครับผมแต่ทีหลังเก็บดีๆนะและคนนี้แหละผมสีเหลืองเอ้ยมีเป็น
โอ้โฮ
โอ้โห
แว่นตาแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ยไหนดูซิต้องตรวจนะครับผมเพื่อความปลอดภัย
แล้วมันซ่อนได้ยังไงกัน
แล้วก็แว่นตาตรงนี้ โอเค ดูซิมีของผิดไหมไม่มีนะฮะนี่เป็นแว่นกันแดดกับเป็นแว่นปิดตาตอนนอนนะครับ
อืม
ผ่านไปได้ มาตรวจสอบคนนี้กันนะที่โดนจับเมื่อกี้คนนี้คืออะไรนี่จำไม่ได้
สัตว์ไงเจ้าเกิบ
เออที่สัตว์ไงเจ้ากบ
เขาบอกว่าเฮ้ยเราน่ารักมากเลยเออดูดิเขาชมเราอ่ะปล่อยตัวเลยไปปล่อยไปเลย
เออปล่อยไปเลย
แฮ่ไม่ได้ไม่ต้องทำไมมาชมไม่หลงกลหรอกนะขอบคุณ you can go นี่ไงนี่คือแบบว่าขอบคุณนะคุณไปได้เลย
โอ้โห
เฮ้ย
ย ขี้ยอจริงๆนะพวกเราเนี่ย
ไม่เราต้องตอบว่าทำไมคุณถึงซ่อนค้างคาวไว้แหละนี่ ถามเลยแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนี่
ฉันเป็นแวมไพร์อะไรหรือเปล่า แล้วก็ค้างคาวคือเพื่อนของฉัน
น่าจะประมาณนั้นนะเราควรตอบมาแรกใช่ไหมคือแบบว่า you can have it ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ฉันว่าเราควรตอบอันแรกนะเว้ย
เขาไม่ควรจะมีไงอืม
เออไม่ควรจะมีมันไว้ใช่ไหมโอเค เฮ้ยโมโหว่ะโมโหเขาชื่อบานาบัสใช่ไหมนี่ชื่อค้างคาวแล้วนี่เราจะตอบว่าอะไรดี take her away เอาไปไกลๆใช่ไหมหรือว่าจะขอโทษแหละ
ฉันว่าเราควรขอโทษนะเจ้ากบ
โอเคขอโทษบานาบัสอ่า อ้าว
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 อะไรกันนี่
เฮ้
โอ๊ย
ย
เราแปลภาษาอังกฤษผิดกันเหรอเนี่ยหรือว่าอะไรฮะเอาไปนว่าช่างมาเถอะเมื่อกี้มาครั้งนี้คือมีน้องหมาตรงนี้นะครับผมทำอะไรนี่โอ้เดินตรวจสอบอ่ะ โอ
อ้อ
โอ้โห
้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรน่าต้องสงสัยแถวนี้
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
น้องหมาเดินมาแถวนี้แล้วก็ดม
น้องหมาอาจจะได้กลิ่นระเบิดก็ได้นะเนี่ย
นี่ไงตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วเอ้ยคนนี้เหรอ
เฮ้ย ๆ คนนี้
เฮ้ย
ดูซิคนนี้เอาอะไรมาโอ้โห
โอ้โห
โอ้โฮ
อันนี้คือเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมเป็นอุปกรณ์ทดลอง
จะมาวิจัยอะไรบนเครื่องบินของเรา
เฮ้ยมันอันตรายมากเลยนะ
แล้วเขาเอาสารอะไรใส่กระเป๋าเนี่ย
เออ
จับไว้เลยไม่ไม่ไม่ห้ามไป แว่
โอ้โห
โอ้โฮ
คนนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจเลยเจ้ากบ จับทันทีเลยดีกว่า
แว่
<chuckles>
เฮ้ย ไม่ได้
ฉันชื่อเบนจามินวูดนะโอเคชื่อตรงอายุสี่สิบหกและก็มาจากคอสตาริกานะเอ้ยคอสตาริกาเออ
ประวัติก็ใสสะอาดดีนะเนี่ย
โอเคงั้นผ่านไม่ได้คนนี้ไปเลยโอ้ยคนนี้เป็นกัปตันเครื่องบินหรือเปล่านี่
เออ นั่นสิ เฮ้ย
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 ว้าว
คุณรู้จักฉันใช่ไหมเฮ้ยเขาคือใครวะเมื่อยัดเงินเหรอเนี่ย คืออะไรวะงงเขาบอกว่าฉันชื่อแดนดูฟแล้วก็อายุสามสิบเจ็ดมาจาก United States นะอันนี้แต่นี่คือไม่ใช่นะประเทศไม่ตรงโอเคขีดเลยตรงนี้
อืม
นี่ลุงเป็นใครเนี่ย
อ่า
แต่งตัวก็ดูดี แต่ทำไมถึงโกหกแบบนี้เล่า
นั่นสิแล้วมีการยัดิเงินแล้วด้วยโอเคจับไปเลย
นั่นส
คนนี้คิมเบอร์รี่บราวน์อายุห้าสิบห้านะมาจากไนจีเรียโอเคอันนี้ตรงไปเลยผ่าน
อืม ผ่านไปเลย
คนนี้ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมา
เพิ่งกลับจากไทยชัวร์ๆ
เอ้ยเขาบอกว่านี่พาสปอร์ตของฉันแต่เขาไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกอะไรเลย
แต่หน้าก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว
เฮ้ยเออว่าหน้าไม่เหมือนว่าคนละคนเลยนี่โอเคนี่ต้องสงสัยหน้าตาไม่เหมือน
อืม เออ
เฮ้ย มีให้ระบายหน้าจริงๆด้วยเจ้ากบ
นี่หน้าตาไม่เหมือนแล้วก็อันอื่นนี่ไม่รู้ใช่ไหมขีดไปก่อน
อืม
แล้วก็จับเลยโกหกใช่ไหมขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสแกนตัวนะมาเลยคุณผู้หญิงดูซิมีอะไรน่าต้องสงสัยไหม
โอ้โฮ
โอ้โห
มีอะไรก็ไม่รู้แต่ขอตรวจไปก่อนตรงนี้ตรงขานี่เลยคืออะไรโอ้โหจะบอกนะว่ากางเกงในอีกไง
โอ้โห
เหมือนเดิมอีกแน่นอน เฮ้ย
เฮ้ย มีอมยิ้มด้วย
โอเคของไม่ผิดกฎหมายไปได้ และคนนี้ตรวจดูซิเฮ้ยอะไรวะแน่
มีอะไรเหน็บที่ไหล่
ด้านบนโอ้ช็อกโกแลตโอ้โหเก็บดีๆก็ได้มันเนี่ย
เออ
เฮ้ย
แล้วก็พี่นินจาคนนี้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้โฮ
<chuckles>
เขามี <laughs> เขามีอาวุธนินจาด้วย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยแล้วก็มีด้านล่าง โอ้โหกางเกงใน
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แล้วก็มีมีดตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย
อ๋อ
พี่นินจาครับอาวุธมันอันตรายนะเนี่ยเอามาไม่ได้นะเอาไปว่าจับเลยแล้วกันนะไปเลย แล้วก็ต่อไปมาทำอะไรเออตัวกระเป๋าแล้วนี่อะไรเตรียมตัวเริ่มเขาบอกว่าห้ามมีสัตว์นะโอเค ไหนดูซิใครพกสัตว์มาไหมคนแรกมีอะไรบ้าง เอ๊ะมีแว่นแล้วก็มีอะไรไม่รู้คนนี้ผ่านไม่ได้ไม่มีสัตว์ไปเลย
เฮ้ย
ใช่ ผ่านไป
คนนี้ เอ้ยมีเต่าเออแล้วก็คอยเรากดจับนะกดจับไปเลย
เอ๊ะ
นั่นคือเต่างั้นเหรอเนี่ย ตอนแรกฉันมองเป็นแบคทีเรีย
แม่
ว้าย
โอเคแล้วคนนี้มีสัตว์ไหม ไม่มีนะผ่านไปได้ คนนี้ก็ไม่มีไป เรียบร้อยครับเอ้ยสติกเกอร์กบด้วยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
<chuckles>
สติกเกอร์กบเจนโอเคแล้วไงต่อโอเคนี่ขั้นตอนสุดท้ายของวันนี้นะคือเอาน้องหมามาเดินตรวจจิ๊บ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 ดูซิมีอะไรน่าต้องสงสัยไหม
อ
โอเคเอ้ยเอ้ย
อ้าว ๆเฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย โอ้โฮ
โอ้ยตำรวจพุ่งเลยเมื่อกี้
โอ้โฮเออ
โอ้เริ่มซ่อมเริ่มซ่อมนี่ไงคนนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เอ้ย โอ้จับเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะคนนี้จับเลยเอาระเบิดมาทำไม เอออันนี้คือวันที่สี่แล้วทุกคนครับอัปเกรดสนามบินดูซิโอเคอัปเกรดนี่เลยนะโต๊ะนี่โต๊ะใหม่ โอ้โหย
โอ้โฮตัวน่ารักเชียว
โอ้โฮ
โอ้โฮ Gaming Gear
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาทำเป็นวันสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนครับมาเริ่มเลยแล้วกันนะคนนี้
ฉันว่านะคนนี้เพิ่งหลุดออกมาจากคุกแน่เลยเนี่ย
เออเขาชื่อฟิลดาวนะครับผมอายุยี่สิบเจ็ดใช่ไหมมาจากสวิตเซอร์แลนด์ เคผ่านไปได้และคนต่อไปนะชื่อแดเนียลสมิธโอ้ชื่อไม่ตรงแล้วหนึ่งนะครับผมขอตรวจสอบชื่อไม่ตรงอายุก็ไม่ตรงด้วยนะ
อืม อ้อ
โอ้โฮ รูปก็ไม่ตรง ฟันเขาหักผิดซี่นะเจ้ากบ
โอเคขีดฟันไว้แบบนี้ฟันไม่ตรงโอเคจับไปเลย โอ้ย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
คนนี้ชื่อเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โฮอันนี้
หน้าตาไม่ตรงเลยอย่างแรกนี่ไม่ใช่เลยคนละสีผิวเลยแล้วเขาบอกเขามาจากแอสการ์ดด้วยนะนี่ไม่ใช่
ปลอมทุกอย่างเลยเปล่าเนี่ย
<laughs>
จับไปเลยไม่ตรง คนนี้ชื่อลิลลี่คิงมาจากออสเตรเลียใช่ไหมคนนี้ไม่ได้บอกเหรอว่ามาจากที่ไหน
I love spider โอ้โฮ เขาชอบ Spider-Man สินะเนี่ย
ไม่ใช่เขาบอกเขาชอบแมงมุมโอเคงั้นผ่านไปได้มาดูซิแต่ละคน <laughs> คนแรก
โอ้โฮ
โอ้โฮ
<laughs> ไอ้คุณท้องกี่เดือนวะนี่
ผิดฟอร์มนี่โอ้โฮ
โอ้โฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอนจอนโอ้โหส่ง security เลยเหมือนเขาต้องการเสื้อผ้าแล้วมาในดีไซเนอร์เสื้อผ้า
นี่ไง นี่ไง
ต้องการเสื้อผ้าก็ไปร้านเสื้อผ้าสิ
เอออ่ะอันล่างแล้วกันนะเหมือนแบบให้ชุดใช่ไหมหรือเปล่า
อืม
อยากได้ชุดก็เอาไปอะ
ลองดูซิแล้วก็อย่าลืม accessory ด้วยอ๋อต้องมีเครื่องประดับด้วยใช่ไหมลองทำตามที่เขา request มาซิเขาอยากได้ accessory โอเค accessory ใช่ไหมได้ จับกลุ่มดิ อ้าว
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 นี่ไงได้ accessory แล้ว กุญแจมือ <laughs>
โอ๊ย ง่ายขนาดนี้เลยอะ
ต้องขอโทษด้วยนะบางทีภาษาอังกฤษพวกเราอาจจะไม่เก่งนิดนึงนะครับไม่นิดแต่เยอะเลยแหละ
เฮ้ย แต่คนนี้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ของเนี่ยดูดิ
เออพวกอะไรมาบ้างตรวจสอบซิเหมือนออกจากคุกมาเลยนะคนนี้ เออ
โอ้โฮ
โอ้โฮ แค่อันแรกมาก็รู้เรื่องแล้ว อันที่สองล่ะ
คืออะไรวะ
เออ คืออะไรวะน่ะ
ข้างหลังคืออะไรนวมเหรอ
เฮ้ยระเบิดเหรอ
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ย ระเบิด
โอ้โหจับไปเลยไม่ต้องคุยเยอะ ไป
โอ้โฮ คิดจะหนีด้วยนะเนี่ย
อืม
มาคนนี้ตรวจสอบสิเอ้ย
อ อะ
<chuckles>
โอ้โฮ อะไรวะน่ะ
ดูเลย อ๋อปืนฉีดน
โอ้โ
อ๋อ ปืนฉีดน้
ำโอ้โหต
ฮ
ำ
กใจนึกว่าพกปืนมา
อืมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต แล้วก็แมงมุม
แล้วก็มี แมงมุมอย่างที่เขาบอกเลยนะเขาบอกว่าเขาชอบ spider ใช่ไหมเนี่ยพก spider มาด้วย
ไม่ได้นะครับคุณผู้หญิง
ใช่พกมาไม่ได้นะครับเคจับไปเลย นี่อย่าหนีสิและคนนี้ เฮ้ย
โอ้โฮ
อ่ะ
โอ้โฮ
แปรงสีฟัน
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 ตรงนี้โอเคไปที่ปิดตานะครับผมอ่ะไม่ผิดกฎหมายนะไปได้
อ้อ ไปเลย
เอาล่ะเรามาตรวจสอบคนกันดีกว่านะคนนี้มา เขาบอกว่ามีปัญหาอะไรเหรอ officer มีปัญหาอะไรเหรอคุณตำรวจประมาณนี้นี่ไงใช่ไหมภาพคุณ
ใช่
ใช
ไม่ตรงกับ่ที่ในพาสปอร์ตนะเขาบอกว่าฉันหยิบพาสปอร์ตผิดมานะเฮ้ยจริงหรือเปล่า
เออ จริงหรือเปล่านี่
เฮ้ย ดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะเนี่ย
ฉลามอะไรแปลว่าอะไร
เออ อันแรกแปลว่า นี่มันผิดกฎหมายนะ ผมจะกักตัวคุณ
โอเคแล้วอันที่สองแหละ
อันที่ สอง ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะปล่อยให้ไปเอามา แล้วก็ครั้งหน้ามาใหม่
เราจะใจดีไหมนี่
ไม่เราจะกักตัวแล้วกันมันผิดกฎหมาย
นั่นสิ กักตัวเลย
อาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้บางทีโอเคกักตัวไปนี่ไม่ต้องมายิงฟันใส่
กักขังไว้ก่อนแล้วกันนะ
เออจับไปเลยขอกักขังไว้ก่อน
อืม
และนี่คือน้องหมานะโอเคไปครับผมเดินมาทางนี้น้องหมา เฮ้ยคนนี้เหรอ
แล้วคนนี้
ตรวจสอบเลยสิดูมีพิรุธพกอะไรมา
ๆ อาหารหมาเหรอ?
เฮ้ย Doggo มันคืออะไรกันเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่ามีปัญหาอะไรเหรอคุณตำรวจนี่มันคืออาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงของเขานะที่บ้าน
พองี้น้องหมาเลยหาเจอสินะเนี่ย สงสัยน่าจะอร่อยมาก <giggles>
เออกลิ่นน่าจะหอมโอเคงั้นผ่านไม่ได้ขอโทษทีนะคะผมน้องหมาผมผิดไปแล้วเอาเป็นว่าทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคน ตำรวจขอลาก่อนนะวันนี้เฮ้ย
ไปแล้วขอพักเวรแล้ว